สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาลักขายงัวพ่อเฒ่าครับมื้อนี้ รอบที่แล้วเพิ่นว่า 67 รอบนี้ผมสิลักขายให้ลาว 62 ผสมบักสติงเรย์ ท้อง 6 เดือนแล้วครับตัวนี้ แม่สาวท้องแรก พ่อเฒ่าบ่อยู่ลักขายแล้วนะ <laughs> เมืองนานะครับเนาะ มาแล้ว มาแล้ว พ่อเฒ่าก็ได้ รับประกันท้องครับ งัวงามอยู่เลยครับ 62 เนาะ มีใบพร้อมแล้วครับเด้อ รับประกันขาทกขาถอนครับ พิกัดเมืองอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ อำเภอเมือง เอาตัวนี้ลงเท่านี้แหละครับผม